เอาละสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน Beekiny is here วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Tormented Souls เลยนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วนี่เราไปได้รับกุญแจงวงช้างมานะฮะ และใน part นี้เราก็จะไปเปิดประตูงวงช้างทั้งหมดกันโอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้าลุยกันเลยฮะ เฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ เย้ แสดงว่าเราน่าจะเอาไปชาร์จได้แล้วฮะ0414โอ้ ย่า วู้ โอ้ได้เหรียญทองมานะฮะ ย่า อุ้ย ได้เลือดข้นคนจางมาฮะได้เลือดกรุ๊ป A ซะด้วยตอนนี้เราได้ของจากประตูหกแฉกมาก็คือมีแบตเตอรี่กับถุงเลือดนะฮะ อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่นี่นะห้องนี้นะน่าจะเอาไปชาร์จได้อ่ะนี่เอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะลองดู อู้ฟุบฟับแล้วก็กดโอ้ต้องใช้เวลาอีกเป็นเบื่อกว่าจะชาร์จเสร็จโอเคเอาจริงดิ ให้เวลาเขาชาร์จก่อนนะฮะ take day to charge โอเค bye bye แล้วอย่าง โอเคนะห้องต่อไปที่เราจะไปดูก็คือเป็นห้องที่เราเจอกับพ่อนั่นเองบาทหลวง Father ที่อยู่ชั้น2นะฮะ เชี่ยทำไมมืดจังเลยห้องน้ำอ่ะ มี อุ้ยคาสเซ็ตเทปได้โบสถ์นะฮะได้วิดีโอของโบสถ์มาสวยเลย โอ้ย นี่มันรูปปั้น รูปปั้นจีซัสนะฮะ มีเครื่องในหลายกองเต็มพื้น กลิ่นเหม็นมากๆมาจากสัตว์หรือเปล่านะ ผมดูแล้วไม่น่าจะมาจากสัตว์อ่ะน่าจะเป็นของคนนี่แหละคนชัวร์คนชัวร์ป้าบๆเลยฮะ เย้เปิดไปดูเทปกันเทปใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเอาตลับไหนวะ ตลับ chapel นี่ ฟึบเล่นเลย เป็นรูปปั้นจีซัสก่อนที่จะตกลงมาแตกนะฮะโอเคลุยเลยพวกน้อง วาบ โอ้บาทหลวงก็อยู่ตรงนี้ฮะ โอ้โหชอบเสียงเพลงมากเหมือนกันนะ เฮ้ยเราสำรวจรอบๆก่อนดีไหมฮะ มีอะไรบ้างนะในอดีตแห่งนี้ ในอดีตแห่งนี้ครับผมมีกล่องมาขวางทางแล้วก็มีเตียงคนไข้มาขวางประตูอะไรเนี่ยทำไมสภาพมันดูไม่ได้มากกว่ายิ่งกว่าปัจจุบันซะอีก อ๋อ ผมนึกออกแล้วแบตเตอรี่อ่ะเราต้องเข้ามาในอดีตครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่มาชาร์จไว้แล้วในปัจจุบันเราก็จะได้ของมาคืนดีดีเหมือนในหยอดน้ำกรด part ที่แล้วเนี่ยฮะ เรากลับไปก่อนนะ อ่ะแบตเตอรี่ก็คืนมาครับ โอเคฮะถ้าเรามาชาร์จตั้งแต่ตอนนี้ก็ อ่ะใส่เข้าไปเย้ มาแล้วฮะ บาทหลวงจ๋าบาทหลวงครับอุ้ย
Father, what happened to the statue of Christ?
พ่อ ครับ
Did you fix it yourself?
พ่อครับรูปปั้นเป็นอะไรเนี่ย นี่พ่อซ่อมมันหรือเปล่าเนี่ย
Oh, hello, child.
โอ้สวัสดีเจ้าหนู
Welcome to this humble house of our Lord.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ บ้านของ พระเจ้านะ
I'm the town priest.
พ่อเป็นบาทหลวงของ ที่นี่นะ
It's a pleasure to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จัก
What is your name?
ชื่อของหนูคืออะไรอ๋อ หรือว่าที่บาทหลวงบอกว่าเราเจอกันหลายวันก่อนในโบสถ์แห่งนี้ก็ น่าจะเป็นเราที่ย้อนเวลากลับมาครับผม จุดๆๆเลยฮะ
What is it? Did I say something wrong?
อะไรอ่ะ เอา นี่พ่อพูดอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
No, no, not at all.
ไม่ ค่ะ
I am Caroline, Caroline Walker.
ไม่มีอะไรผิดเลยหนูชื่อแคโรไลน์วอลเกอร์
A beautiful name.
flashback นั่นเลยฮะเป็นชื่อที่ สวยงาม มากเลยนะ
Were you saying something about our Lord's statue?
อยากจะพูดอะไรกับพระผู้เป็นเจ้าบ้างไหม ล่ะ
The last time I was here, it was scattered around the floor, in pieces.
ครั้งล่าสุด ที่ฉันมาที่นี่ รูปปั้นของพระเจ้าเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะ
God forbid it, my child.
โอ้พระเจ้าช่วย
This statue has been here for over 100 years.
รูปปั้นนี้นะอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วร้อยกว่าปีแล้วนะ
We take great care of it.
เราดูแล มันอย่างดีเลย
It has never been damaged.
และมันไม่ เคยบาดเจ็บบอบช้ำเลยสัก
And let's hope it remains in here like that for many more years.
ครั้ง มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งหลายปีแล้วนะ แล้วใครมาทำแตกอะแคโรไลน์เธอหรือเปล่าเธอหรือเปล่าที่มาทำแตกคุยกับพ่ออีกครั้งครับผม
Something very strange is happening here, Father.
มีบาง อย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่ นี่ค่ะคุณท่านพ่อบาทหลวงจ๋า
I don't know exactly what, but something is definitely not right.
ฉันรู้ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแน่นอน
I've been here before, and yet I feel like I don't belong here.
หนูเคยมา ที่นี่มาก่อน แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ควรอยู่ที่นี่เหมือนกัน
That's a familiar feeling when you arrive at a new place.
มันน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่
Give it some time.
หนูมาถึงสถานที่ ใหม่ๆละมั้ง
Everything will fall into place.
ให้เวลามาหน่อยแล้วกันทุกๆอย่างจะเข้าร่องเข้ารอยเอง เอาแล้วผมมาทำอะไรที่นี่อ่ะหรือแค่มาเอาแบตเตอรี่อ่ะ โอเคได้แค่นี้ก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะฮะ โอเคไปเอาแบตเตอรี่กันแบตเตอรี่เต็มได้แล้วมั้ง เต็มได้ยังฮะ โอ้นี่ฮะปิ๊บปิ๊บปิ๊บเต็มเปี่ยมถ้าจะสุดหลอดสุดยอดนะฮะคราวนี้ก็จะไปขึ้นลิฟต์ที่ตรงห้องสมุดได้ไปเลยพี่น้องเอาใส่ เต็มเปี่ยมขึ้นไปข้างบน <laughs> ขึ้นลิฟต์แบบหน้านิ่งนะครับผม ตรงนี้มันมีตัว ไอ้ด้วนอยู่ไม่ใช่ด้วนไอ้ด้วนเหมือนกันแหละมันไม่มีขาไอ้ตัวหัวแขวนนะฮะฉะนั้นถือ shotgun ไปเลย โบงฮะ เอื้อ วู้ ไม่มีตัวแล้ว อุ้ยนี่มัน เหมือนจะเอาไปตรงแถวๆชั้นใต้ดินนะฮะเหมือนถ้าผมจำได้ลางๆอะนะ ถ้าคุณสงสัยกันว่าเป็นซ็อกเก็ตแบบไหนแล้วทำไมผมถึงรู้มาตรงนี้เพราะว่าผมมาก่อนผมออกมาสำรวจก่อนแต่ว่าผมไม่ได้ตัดคลิปเข้าไปในคลิปที่แล้วนี่ฮะ มีซ็อกเก็ตแบบนี้ งั้น ลองดูไหมมันที่จริงมันเข้าไม่ได้หรอกฮะเพราะว่ามันไม่ลงล็อกคราวนี้ก็ต้องมา examine ก่อนอ่ะลองดูใหม่ โอเค ต้องเอามา3อันเลยดิโอเคไม่3อันไม่ครบเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูที่เหลือกัน เหลือประตูเดียวสิไอ้ประตูตรงทางห้องผ่าตัดอะลุยเลยครับผม เฮ้ย ประสบการณ์ master key เอ้าไขกุญแจครบหมดแล้วฮะ ได้ยินเสียงเลยเว้ย โอ้แล้วมันแบบมีห้องประมาณ10กว่าห้องได้มั้งเนี่ยอะไรดีเอาไงดีจะไปห้องไหนก่อน ห้องไหนก่อนได้ครับผมดู เฮ้ยเสียงตัวใหม่โอ้ย ไม่ใช่เสียงตัวใหม่เสียงตัวเดิมนี่หว่า อุ้ยหลายตัวซะด้วย บงฮะ โอเค ทางนี้เข้าไม่ได้ฮะประตูตันห้องคนไข้ด้วยไปห้องคนไข้ก่อนนะผม 2C ผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องคนไข้อย่างนี้นะมันต้องแบบ เชี่ยเอ้ยมัน จะมืดอะไรอีกแล้วเนี่ย มีครึ่งบนอันนี้ครึ่งบนไอตัวห้องเก็บศพนี่เป็นครึ่งล่างครับผม โอเคเดินดูรอบๆก่อนนะผมไม่ต้องกลัวครับผม เราจะใช้ใจสู้ใช้ใจสู้อย่างเดียวเลยตอนนี้อันนะ เผชิญชะตากรรม ฉันจะไม่แตะแน่ๆปิดหน้าจอก่อนเลยฮะปิดไว้ก่อน เป็นชิ้นส่วนมนุษย์นะฮะเกลื่อนกลาดเลยทีเดียว โอ้โห ไม่มีอะไรเหรอ นี่ โอ้โห puzzle มีลิงปิดหูตาจมูกปากนะฮะ กดไม่ได้ อ๋อบล็อกหายไปตัวหนึ่ง puzzle เพิ่มเติมครับผมตอนนี้ 2B ทะลุมา room A room A ประตูตรงนี้เข้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าประตูผุพังเอ้ยทางเดินผุพัง โอ้ไฟสว่างโล่เลยดีเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยสะอาดตาจังเลยอะชอบมากเลยครับผมโอ้ พ่อมาทำอะไรตกใจแล้วเนี่ย พ่อเหมือนจะบาดเจ็บอยู่นะฮะ Father Father ขา บาทหลวงขาเป็นอะไรคะ เป็นยังไงฮะหนูขอเดินสำรวจรอบๆก่อนไม่มีอะไรครับผมโอเคไปหาพ่อกัน How are you doing?
Father, what happened to you?
พ่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จุด
You're in shock. We need to take care of your injury before you bleed out.
ๆพ่อ กำลังช็อกอยู่นะ เราต้องรักษาแผลก่อน ก่อนจะเลือดออกตายให้หมดนะฮะ
He's lost an arm. I must find a way to help him.
เอาเขาเสีย เอาแขนหายไปเลยเหรอต้องช่วยเขาแล้วผมคิดว่าน่าต้องหาผ้าพันแผลก่อนนะฮะ พ่อโดนอะไรมาเนี่ยมันมีตัวเหรอ กูประตูกระจกนี่อีกแล้วไม่อยากเจอผีกระจกอ่ะมันจะมาตุ้งแช่ผมอุ้ยมีของเฮ้ย flamethrower หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าปืนช็อตไฟฟ้าดูจาก ปากกระบอกปืนนะฮะมันจะเข้าทางไหนได้บ้างอ่ะนอกจากกระจก นอกจากกระจกโอเคฮะ เราไปโดนผีหลอกกัน เราเตรียมตัวโดนผีหลอกนะครับผมเตรียมตัวฮะ3 2 1เป็นท่อระบายน้ำนะฮะ ไม่เอาไม่โดนหลอกเว้ย อุ้ย ตกใจเงาตัวเอง ไปหาพ่อก่อนนะพ่อจะอยู่ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ กลายเป็นหุ่นรองไม้ไปแล้ว เราต้องเอาแขนมาให้พ่อแกนะฮะ น่าจะเหมือนกับการรักษาคนไข้พักหลังคลอดหรือเปล่านะ โอ้ เอ้ยอะไรเนี่ยมีศพคนโดนตัดแขน ตัดอุ้ย ลิงผมว่าต้องได้ตัดเชือกแน่เลยอะตัดเชือกแล้วก็เอาคอลิงมาฮะมา เราจะเฉือนมีด คอขาด เอ้ย อ๋อได้เป็น คัมภีร์นะผม เฮ้ยค้อนนะจัดไปน่าจะกลับไปที่โลกปัจจุบันได้ ผมว่าต้องได้แขนที่ห้องนี้แหละเฮ้ย เสียงอะไรจุดไฟก่อนจุดไฟก่อน จุดไฟก่อนจุดไฟก่อนจุดไฟก่อนโอเคมาเยอะโอ้ยใจเกินเอานะผมโอ้ยเกือบไปแล้วแม่เกือบชักปืนออกมาไม่ทันโอ้เคลียร์โอ้ ใครมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยคงไม่ใช่ศพอีกนะไอ้กล่องนี้ โอ้นี่แขนได้มาแล้วแขนพลาสติกไปซ่อมแขนก่อนดีไหมอ่ะหรือจะมีตรงนี้ไม่ได้ครับผมแต่ว่าเรายังต้องถือไฟอยู่ เดี๋ยวไปหาหุ่นรองเสื้อนั่นเลย นี่ เอาแขนไปนะพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นจัด อะไรต่อ ไม่มีอะไรกดได้แล้วฮะ งั้นเดี๋ยวเราลองกลับไปหาพ่อดูแล้วกันนะ เฮ้ย เอาแขนหลุด What the fuck จะจำกูไหมเนี่ยแป๊บนึงครับขอถอย ออกห่างหน้าจอก่อน แขนพลาสติกมา อะไรเนี่ยใส่เข้าไปดิวะ ดูดิปะ หลุดอีกครับผมเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมถึงไม่อยู่ดีๆ ต้องไปหากาวอีกปะเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองกลับไปที่โลกเดิมก่อนนะฮะเอาไปผมจะออกไปพักตัวเองด้วยแหละ ผมทนไม่ไหวกับไอ้เสียงดนตรีซาวมันตึงตึงตั้งแล้วฮะโอ้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูห้องลิงก่อนนะ ไปดูห้องลิงก่อนเพราะว่าเราได้คัมภีร์มาแล้วฮะห้องลิงห้องลิงห้องลิง นะ อันนี้ผมยอมแพ้นะไอ้ puzzle เนี้ยขอไปดู YouTube เอาเลยแล้วกัน ในของมาครับผม เป็นปืน staple นะฮะ บอกว่าเหมือนว่าจะต้องไปเอาไปแปะติดแขนพลาสติกนั่นเลยฮะ มาครับ อีหุ่นรองไม้เวน หุ่นพลาสติกเวนอ่ะ เอาไป แล้วก็นี้ก็ใช้ปืนตะปูแย็บไปด้วย ตึงตะเรียบร้อยครับผม คราวนี้ก็ลาก่อน อย่าตกนะ อย่าตกครับผม สวยมากครับผม ในเวลาออกจากที่นี่แล้ว พ่อแขนหายยัง เฮ้ย อัศจรรย์ใจจริงๆ
Father, are you okay?
พ่อเป็นไงบ้างเนี่ย
Caroline, my child,
แคโรไลน์ลูกรัก
that thing has stolen my Bible.
ไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะ มันขโมยหนังสือพ่อไปแล้ว หนังสือไบเบิลพ่อไปแล้ว
Stay there, Father.
งั้นอยู่นี่นะ พ่อ
Right now, it's vital that you keep calm.
ตอน นี้ มันสำคัญกว่าถ้าหากพ่อจะอยู่นิ่งๆไว้
Yes, you're right.
ใช่
I don't know how I'll be able to thank you for taking care of my arm, my child.
ลูกก็พูดถูก นะ พ่อก็ไม่รู้กัน ว่าจะ ขอบคุณยังไง ที่รักษาแขนให้พ่อ
What are you talking about, Father?
นี่พ่อพูดถึง เรื่องอะไรกันเนี่ย
It wasn't me.
มันไม่ใช่หนูนะ
But I saw you.
แต่พ่อเห็นลูกนะ
Oh, you are right.
เออใช่ลูกก็พูดถูก
I'm getting confused.
พ่อคงจะสับสนไปหน่อยนะ
Now that I think about it, it was Dr.
เอาละลองมาคิดดูแล้ว
William who treated my arm.
น่าจะเป็นด็อกเตอร์วิลเลียมนะที่รักษาแขนอ้าวเดี๋ยววิลเลียมเหรอ
Dr.
ด็อกเตอร์วิลเลียมนั่นเหรอ
William, the Wildberger twins' father. Is he in the mansion?
เป็นพ่อของฝาแฝดนั่นนะ พ่อเห็นเขาในแมนชั่นนี่เหรอ
I had no idea Dr. William had daughters.
พ่อไม่รู้ว่าด็อกเตอร์วิลเลียมเป็นลูกสาวหรอกนะ
Where can I find him?
แล้วหนูจะไปหาเขาได้ที่ไหนกันเนี่ย
He's usually in his office.
ปกติเขาจะอยู่ที่ออฟฟิศนะ
You'll probably find him there.
น่าจะเจอเขาที่นั่นแหละ
I'll go find him. He might be able to give me some answers.
โอเค เดี๋ยวหนูจะไปหาเอง น่าจะให้คำตอบหนูได้บ้าง เดี๋ยวก่อน เอานี่ไป เสียงพากย์หายไปไหนวะ น่าจะมีประโยชน์กับลูก
Thank you, Father. I'm sure this will be of help.
ขอบคุณครับ พ่อ แน่ใจว่าจะมีประโยชน์มากๆแน่ พระเจ้า สถิตกับลูก
God be with you, child.
อย่าได้อะไรมาครับ An electrical lamp with a power switch อะไรอุ้ย ไฟติดตัวกันเหรอ ผมขอลองถือชะแลงก่อนนะ เฮ้ยอุ้ย ไฟติดตัว สวยงามผมจะขอไปทางที่ไอตัวผีติดเตียงเฝ้าอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันให้อย่างนี้ก็แสดงว่าผมอาจจะได้สู้กับศัตรูที่อยู่ในที่มืดแล้วดิ นะครับผม ชิบหายแล้วไหม ไม่ชิบหายหรอมั้ง น่าจะเป็นลางดีลางร้ายนะผม โอ้โห เกือบชนหน้าเขาให้แล้วไหมล่ะ เยอะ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 ไหนอะมีตัวไหมโป้งไอตัวรถคนไข้ไอคนไข้รถเข็นนะฮะ ว้าว เยี่ยมจริง ๆ เลยนะฮะ ไฟติดนี่ โอเค แกเฝ้าอะไรไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ นี่น่าจะเปิดประตูให้เราไปเอาปืนช็อตไฟฟ้าได้นะฮะ เย้ มันคืออะไรกันฮะ flamethrower อ๋อเป็นปืนยิงไฟฟ้าจริงด้วยครับผม ถ้าพูดถึง ถ้าเราสามารถถืออาวุธในที่มืดได้แล้วเนี่ย แสดงว่า ไอ้ตรงทางเดินที่เราเจอผีติดเตียงช่วงแรกๆครับผมก็น่าจะไปได้ด้วยเหมือนกัน สวยงามพี่น้อง เยี่ยมนะฮะคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแฉลงงัด เพื่อประหยัดกระสุนเข้าไว้แล้วก็ โบ๊ะ โอเคเคลียร์ตรงไปนะฮะยังไม่มีเสียงอะไร โอเค มีเขากำลังซักผ้าเลยฮะเครื่องปั่นกำลังเต็มเลยมีโน้ตด้วย เป็นของมาเรียนะฮะ15 กันยายนปี 1980 แอนนาและก็เอมม่านะถึงแม้ว่าจะได้ขนานนามว่าเป็นฝาแฝดกันนะแต่ว่าลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยแอนนาเป็นคนที่ extrovert ขณะที่เอมม่าเนี่ยเป็นคนที่นิ่งเงียบและหลายวันก่อนเนี่ยด้วยความพยายามอย่างมากเลยฉันได้ทำชุดเดรสสวยๆสำหรับพวกเขาแล้วพวกเขาใช้เวลาแค่ครึ่งค่อนวันเท่านั้นที่ ทำลายชุดนั่นพวกเขากลับมาจากป่านะแล้วก็เต็มไปด้วยโคลนเปื้อะปะเลอะเทอะไปหมดเลยฮะและเดรสนั้นก็ขาดหลุดลุ่ยเพียงในช่วงขณะนั้นเองฉันก็เกือบจะโมโหซะแล้วแต่ฉันก็รูดซิปปากเอาไว้แล้วก็ยุบหนอพองหนอสักพักหนึ่งฉันก็อธิบายทั้งน้ำตาเลยว่าฉันพยายามมันมากแค่ไหนที่จะทำชุดนั้นได้ตาของแอนนาเริ่มคลอแล้วหล่อนก็ค่อยขอโทษดูเหมือนว่าแอนนาจะรู้สึกผิดมากๆเลยนะแต่อีกด้านหนึ่งเอมม่าจ้องมองมาที่ฉันแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีก็ได้แสยะยิ้มออกมาดวงตาที่แข็งทื่อท่านทำฉันแบบใจเต้นตุบตับฉันระหวาดกลัวกับการแสดงท่าทางนั่นแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป ฉันก็เลยส่งพวกเขาเข้าห้องไปพวกเขาจะไม่ได้กินข้าวเย็นนี้ เอมม่าดูเหมือนจะแปลกๆไปนะฮะ เหมือนจะเป็นตัวร้ายเลยอะ ผมไม่รู้นะ แต่ดูจากลักษณะท่าทางแล้วฮะ มีอะไรซ่อนอยู่กันนะขอหยุดแป๊บนะฮะ สีแดงซะด้วยสงสัย กินเลือดหมูมาเลือดหมูแน่นอนเอาละผมเตรียมพร้อม3 2 1หยุดเลยพี่น้อง เพราะมันมีของไง เอา มันขันซะแน่นด้วย โอ้โห อะไรกันเนี่ยโอเคช่างมันก่อนแล้วกัน ไปฮะเหลือห้องอาบน้ำ มีตัวสปอนมาด้วยครับผมมานี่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  มาใกล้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 เกิดมาเฉยเลยอะอะไรวะเนี่ยมันโผล่มาจากความมืดเหรอตอนเราเดินเข้ามาทีแรกก็ไม่มีอะไรนะ ได้อะไรอะ เป็นกล่องเล็กครับผม โอ้ย ใจหายใจคว่ำ ขวัญเอ้ยขวัญมานะ นึกจะเกิดก็เกิดเลยเหรอวะอันตรายจริงๆนะแบบนี้ ห้องอาบน้ำ มันต้องมีแบบโผล่มาสักอ่างอะบอกเลย แม่โจ้ ตื่นเต้นเว้ย อันเนี้ยไม่มีนะฮะ ไม่มีอะไร อ๋อ ศพลอยตุ๊บป่องขออนุญาตตรงนี้จะได้วิ่งง่ายๆ อีเป็นที่ที่ยากที่จะมาตาย ใช่ฮะแล้วก็เหลือที่มือซะเลย ที่มาทุยที่มือน่าจะเป็นดิสนะดูจากรูปร่างลักษณะแล้วโอเคถือไว้ด้วยกลัวเปียกน้ำนะฮะ เป็น floppy disk นะฮะแล้วก็มีชื่อเขียนไว้ข้างหน้าด้วยดูนี่มีจวัด ทามาโลมาจูดิตอาวิตอลทิชามิก้าสติฟอนตะปชยตะปงกระตงไปก่อนนะเพื่อน โอเค save ก่อนเลยแล้วกัน นะฮะเล่นมาเนิ่นนานนานจนลืมแล้วว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย
Something tore off one of the priest's arms.
มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างตัดแขนของบาทหลวงออกไป
Thankfully, the doctor, William, surgically replaced it with a new one.
ต้องขอขอบคุณนะดร.วิลเลียม ที่ ได้ต่อแขนให้พวกเขาใหม่ ต่อแขนใหม่โอ้โหนวัตกรรมแบบ ล้ำหน้ามากเลยฮะต่อแขนที่หลุดออกไป
I didn't even realize a procedure like that was possible.
แต่ฉันก็ไม่ได้ตระหนักเลยนะว่าการผ่าตัดแบบนั้นมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
I also discovered that William is the father of the twins in the photo.
และฉันก็เพิ่งรู้ว่าวิลเลียมที่เป็นพ่อของฝาแฝดสองคนนั้นเอาเพิ่งรู้เลยเนี่ยก็อ่านไปตั้งหลายเอกสารแล้วนะ
I should go to his office to see if he can give me some useful information.
ฉันควรจะไปที่ออฟฟิศเขานะเผื่อเขาจะมีข้อมูลอะไรสำคัญ เย้ นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอ recap ของ part นี้กันนะครับผมก็คือ part นี้เนี่ยเราไปไขประตูอันนี้หมดแล้วเนี่ย เราไขประตูงวงช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ของมาเต็มเลยฮะแล้วคราวนี้ก็ เราได้ไปที่ประตูมิติได้ไปต่อแขนให้กับพ่อให้กับบาทหลวงนะฮะแล้วก็ได้ตัวนี้มาเนี่ยเป็นแม่พิมพ์นะฮะเอาไว้เปิดประตูเอาไว้ใส่กุญแจประตูแล้วก็ floppy disk นะครับผม ที่เราน่าจะไปใส่ข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมใน warehouse นะฮะอยู่ข้างๆห้องครัวนั่นเองซึ่งเราจะไปต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะผมเพราะคลิปนี้ผมก็เล่นมาเนิ่นนานแล้วฮะแค่พัซโซประตูนี้ก็ปาไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีเรื่องที่น่าดีใจแล้วก็น่าหวั่นใจอยู่ด้วยนะฮะก็คือเรามีไฟติดตัวแล้วผมก็คือเราสามารถหยิบอาวุธออกมาได้แล้วก็ยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องถือไฟแช็กนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข่าวร้ายก็คือศัตรูแม่งเกิดใหม่เอ้ยศัตรูแม่งเกิดใหม่เกิดแบบเกิดเป็นดอกเห็ดเลยอะอุ้ยแต่ก่อนอื่นเราได้ปืนใหม่มาใช่ปะ เฮ้ยลองถือดิเดี๋ยวได้มาไม่คุ้มเสียนะฮะเฮ้ยปืนใหม่ว้าว โคตรเท่นะครับผมแม่นึกว่าจะเอาหอกไปแทงที่ไหนขอลองยิงนี่ขอลองยิงนี่ นี่จิ้มจวง อ๋อเป็นแบบจิ้มจ้วงผมเป็นปืนเอ้ยไม่ใช่ปืนมันไม่ใช่ปืนนะมันเป็นเหมือนหอกฮะหอกจริงด้วยแล้วไฟมันต้องแบบวิบวับด้วยนะตอนแทงเนี่ยแย่ แย่เอาถ้าใน part ต่อไปนี่คือเราจะไป สำรวจ floppy disk ที่เราได้มานะครับผมว่าในนั้นจะมีอะไรข้อมูลอะไรอยู่บ้างแล้วก็ถ้าไม่ได้กินเวลามากเกินไปผมก็จะไปที่ออฟฟิศวิลเลียมได้เลยนะกันฮะโอเคงั้นเราจะไปติดตามกันต่อใน part หน้าเลยครับผมเอาละถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยเจอกันใหม่สวัสดีครับฟิว